กลับบ้านเร็ว ไป
ไป
กลับบ้านเร็ว ไปเร็ว ไป เป็นอะไรวะ ฮะ อ้าวไปไป กลับบ้าน อยากอยู่บ้าน เอ้ยอยากอยู่นี่เหรอ ฮะ ไป
พี่โลรอ
ไป ยูโรรอ ยูโรรอลูก ไป ฮะ
มาแล้ว
ไปกลับบ้านนะ ไป ฮะ ไปเร็ว พี่โลรอ พี่โลรอลูก ไป
ไป
มาแล้ว ไป
ไปเมย์จับ
หมู ไป เออเนี่ยพี่โลรอแล้วเร็วบัวช้าจัง ไปเร็ว ไป ไปเร็วเร็ว
ปิดแอร์ยังอ่ะมา
ไป
แล้ว
ทำไมอะลูก ฮะไปไป
ตีนะ
ไป ไป บัว ไป โอ้ เถียงเหรอ ไป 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 โอ้ ฮะไปแม่อุ้มไป อุ้มไป อุ้มไป ไปอุ้มไป อุ้มไป อุ้มเอออุ้มอ่ะแม่ให้เออเออแม่อุ้มอ่ะแม่อุ้มนะ น้องตัวเล็กนิดเดียว โอ้ยน้องตัวเล็กนิดเดียว เอ้ย เอ้ย ออกไม่ได้เว้ย น้องตัวเล็กนิดเดียวเอง เอ้ย เอ้ย
อันนี้ดูมา
อ้าย